สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ ก็ พยายามว่าจะหาอะไรดีนะมาคุย เพราะว่าตั้งอกตั้งใจว่าจะคุยเพื่อให้ ท่านผู้ฟังเนี่ย หรือญาติธรรมทั้งหลายเนี่ย ได้เจริญในทางธรรมขึ้นไปพร้อมๆกับแม่ชี แล้วไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่ง วัดหินหมากเป้งได้จัดทำขึ้น เป็นธรรมะของพระราชนิโรธรังสี อ่านดู เป็นเรื่องของการตอบปัญหาธรรม แต่ว่า มี อยู่สองหน้าเล็กๆ คือ ครึ่งหนึ่งของหน้ากระดาษ A4 นะคะ สองหน้าเล็กๆ ก็รวมเป็นกระดาษ A4 หน้าหนึ่งนั่นแหละ หน้าเดียว พูดเรื่องของหลักไตรสิกขาสำหรับฆราวาส บันได3ขั้นที่จะนำไปสู่การบรรลุโมกขธรรม ก็ ดีค่ะ คือ แม่ชีก็ วางแผนไว้ในใจอยู่แล้วว่าเราจะคุยยังไงนะที่จะทำให้ญาติธรรมที่บอกว่ามันยากนะมันยากนะค่อยๆเข้าใจ มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอน คือถ้าเราไม่ปูพื้นไว้ก่อนเหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ตอกเสาเข็มให้แน่นๆแล้วเราก็ต้องมีการคำนวณโดยวิศวกรโดยสถาปนิกอะ ว่า สร้างบ้านแค่นี้นะความลึกแค่นี้นะ จะตอกเสาเข็มไปเท่าไหร่ยังไง คือบ้านสูงเท่าไหร่เสาเข็ม ก็ต้องเป็นฐานรากที่สูงพอๆกัน คือลึกพอๆกัน อันนี้ก็เหมือนกันในการที่เราจะเจริญธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติกรรมฐานจนถึง จุดหมายปลายทาง ก่อนปฏิบัติเราก็จะต้องมีการวางรากฐานให้หนักแน่นมั่นคงซะก่อนไม่ซวนเซ จะได้บ้านนั้นจะได้ไม่ล้มคลืนเวลาถูกพายุ หรือถ้าหากว่าล้มเพราะพายุแรงจริง แต่ฐานรากยังคงอยู่ก็สร้างขึ้นมาใหม่บนฐานรากนั้นได้ ก็เอา ที่หลวงปู่เทศท่านสรุปไว้นะคะหลวงปู่เทศเทศรังสีเนี่ยท่านสรุปไว้ในเรื่องหลักไตรสิกขามาคุยกันวันนี้แล้วท่านสรุปไว้ประมาณกระดาษ A4 หนึ่งแต่แม่ชีก็จะเอามาคลี่คลายขยายทำ ตามที่แม่ชีได้ปฏิบัติประพฤติมาแล้วก็ได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถ้าเทียบกับ การศึกษาทางโลกเนี่ยแม่ชีเนี่ยอยู่ในเกรด 12 คือ ม.6 ในปัจจุบันหรือมศ.5 ในตอนสมัยที่แม่ชีเรียนมา เอาเถอะค่ะ เดี๋ยวสิ้นพรรษาที่ 12 คือ สิ้นพรรษาปี 2562 เนี่ยก็เป็นสิ้นพรรษาที่ 12 เนี่ย ออกพรรษาแล้วเนี่ยแม่ชีก็จะจบเกรด 12 ก็จะ สอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็คือ จะเจริญใน มรรคมีองค์ 8 เจริญอยู่ในโสดาปัตติมรรคสัก 2 ปี ก็เป็น sophomore แล้วพอ ปีที่ 3 เป็น junior ก็จะ หวังไว้นะคะว่าจะได้โสดาปัตติผล <laughs> แล้วก็ พอ ต่อไป ก็จะอีก2 พรรษาหรือ2 ปีก็จะเจริญอยู่ใน สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล แล้ว ก็จบเป็นอันจบพอสกิทาคามิผลนี่ก็เป็นอันจบปริญญาตรี ได้เป็นบัณฑิตก็จะเจริญต่อในขั้นมหาบัณฑิตอีก2 ปี คือเหมือนกับ หลักสูตรปริญญาโทอะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะ ก็จะ ให้จบอนาคามิผล แล้วก็จะเจริญต่ออีก3 ปีให้จบอรหัตผล เป็นด็อกเตอร์ ทางธรรม ด็อกเตอร์ทางธรรมค่ะไม่ใช่ด็อกเตอร์ที่รับปริญญา ดุษฎีบัณฑิต ทาง พุทธศาสตร์ หรืออะไรประมาณอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะแต่เป็นการปฏิบัติ แล้ว ได้ปฏิเวธธรรม ไม่ได้เพ้อเจ้อค่ะแต่เป็นการทำทุกอย่างมันต้องมีการวางแผน และเป็นการวางแผนในปัจจุบันชาติ ทำปัจจุบันให้เป็นประโยชน์สูงสุด ก็ต่อไปอีก10 ปีข้างหน้า แล้วแม่ชีก็จะอายุ80 ปีพอแม่ชีอายุ80 ปีแม่ชีก็กะว่า น่าจะเป็น บรรลุอรหัตผลได้ แผนค่ะแผน ไม่ได้เพ้อเจ้อนะคะ ดำเนินตามขั้นตอนตามประสาคนขี้เกียจ คนขี้เกียจ คือถ้าขยันทั้งกลางวันกลางคืนก็อาจจะเป็นอย่างที่พระพุทธองค์ได้พยากรณ์ไว้ว่า7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือน 7 ปี หรืออาจจะ7 ชาติ เอาค่ะ เรามา คาดเชือกแบบ โนบิตะนะคะ แล้วทำกันบ้านกัน แม่ชีจะเอาไตรสิกขา ที่ หลวงปู่เทศท่าน เรียบเรียงไว้มาคุยก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะคุย เรื่องการปฏิบัติตามไตรสิกขา ตาม ฆราวาสนะคะแต่ตอนนี้แม่ชีไม่ได้ถือตัวเองว่าเป็นฆราวาสค่ะแม่ชีถือตัวเองว่าเป็นนักบวช เพราะการปฏิบัติ ความเป็นอยู่ ศีลแปดของชีเนี่ย ก็จะมีศีลข้อที่3เนี่ย เป็นพรหมจริยา แล้วก็ ศีลข้อที่6 7 8เนี่ย เป็นศีลที่ ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริง คือการละ ตัณหา ในเช่นในศีลข้อที่บอกว่า วิกาลโภชนาเนี่ย ก็คือละความอยากในเรื่องของ ลิ้น นะคะ คืออายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันก็จะมีตัณหาคือความอยากที่เรียกว่ากามตัณหา ทีนี้กามตัณหาเนี่ย ศีลข้อที่6คือวิกาลโภชนาก็จะละในเรื่องของ ลิ้น นะคะคือสัมผัสทางลิ้น ความต้องการทางลิ้น อยาก แล้วก็ต้องได้ลิ้มรส เป็นการสนองตัณหา เราไม่ต้องเพราะว่า ความจริงแล้วพระพุทธองค์ก็ ให้เราเนี่ย ฉันกันแค่มื้อเดียวก็พอ แต่มีพระองค์หนึ่งก็ ท่านก็ ประท้วงโวยวายว่า โอ้ยไม่ไหวหรอก ฉันมื้อเดียว พระพุทธองค์ก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ให้ฉัน ไม่เกินเพล คือเที่ยงวันไปแล้ว เลยไปสัก5 นาทีก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่แต่ว่าไม่ให้เกินกว่านั้น ก็เป็นการละตัณหานะคะฝึกละตัณหา แล้วก็ ศีลข้อที่7เนี่ย นัจจคิตวทิตวิสุกทัศนมาลคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนัฏฐานะเวรมณี คือ ขับระบำรำฟ้อน หรือว่า หรือฟัง หรือดู การฟ้อนรำต่างๆหรือว่า ปรุงแต่งประดับกายด้วยระเบียบดอกไม้ของหอมใดๆ การเชยชมดอกไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ย ละตัณหาทางจมูกคือทางกลิ่น ทางกายคือ การประพรมร่างกาย ทางจักขุคือดวงตาไม่ให้มองเห็นสิ่งที่ สวยงามทางหูโสตะคือไม่ฟัง นี่คือการละตัณหา ตาหูจมูก เพราะเราละลิ้นไปแล้วในเรื่องของวิกาลโภชนา กายสัมผัสด้วยเครื่องหอม และจิตที่เคลิบเคลิ้มย้อมด้วย เวลาฟังเวลาดู การขับระบำลำฟ้อนหรือว่าฟัง นาฏดนตรีฟังเสียง ไพเราะ สนอโสต ใดๆที่ทำให้จิตเคลิบเคลิ้ม นี่คือการละตัณหาทาง กามตัณหาค่ะ แล้วก็การนั่งการนอนในที่อันสงัด ก็คือการที่ เราพยายามที่จะปลีกวิเวก แล้วก็พยายามอยู่กับตัวของตัวเองพยายามอ่านตัวอ่านใจของตัวเองให้ได้ การรู้จิตของตนเองการรู้ทันจิตของตนเอง การระงับจิตของตนเองให้พ้นจาก ภัยคือกิเลสตัณหาอุปทาน นั่นแหละค่ะ คือทางไปของ พระนิพพาน แล้วก็จะได้ เตือนตัวเองตลอด ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นทุกข์ คือมันทนอยู่ไม่ได้มันจึงมีการเปลี่ยนแปลง คืออนิจจัง แล้วมันควบคุมบังคับ ไม่ได้คืออนัตตาเพราะมันไม่ใช่ตัวตนของตนเอง นั่นคือวิปัสสนา ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทำกายให้สงบคือจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว วิปัสสนาก็จะเกิดขึ้นมา คือ เราจะมีสติจดจ่ออยู่กับ ความ ไม่ทนทนไม่ได้ความไม่เที่ยง และความไม่สามารถควบคุมได้ แล้วเราก็จะค่อยๆปลดปล่อยตัวเอง ทั้งกายและทั้งใจ ให้ละวางไปเรื่อยๆไม่ยึดมั่นคือไม่มีอุปทานเมื่อไม่มีอุปทานก็จะไม่มีการสร้างภพ เมื่อไม่มีการสร้างภพ ชาติก็ไม่มีที่รองรับการเกิดก็ไม่มีการเกิดนั่นแหละค่ะ กิเลสต่างๆก็จะหาที่เกาะเกี่ยวไม่ได้เมื่อนั้นอวิชชาไม่มีที่บงการ ก็จบ ค่ะ ลองมาฟังหลวงปู่เทศท่านสรุปไตรสิกขาสำหรับฆราวาสไว้นะคะ หลักไตรสิกขาสำหรับฆราวาสหรือบันไดสามขั้น บันไดสามขั้นสำหรับฆราวาสที่จะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์และโมกขธรรม สุคติโลกสวรรค์ก็คืออย่างน้อยไม่บรรลุธรรมก็จะไปสวรรค์ คือไปถึง ขั้นต้นก็คือ 6 ขั้นของชั้นสวรรค์ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆก็จะเป็นชั้นพรหม จนโมกขธรรม ก็คือ ขั้นนิพพานนะคะ คือทาน 1 ทาน 2 ศีล 3 ภาวนา ทานคืออะไร ตัวทานหลักของทานและผลของทาน ตัวทานคือการให้ทรัพย์หรือวัตถุสิ่งของ ให้ความช่วยเหลือทางกายวาจาใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลักของทานคือต้องมีความศรัทธา คือมีความเชื่อมั่นว่าบุญมีจริง บาปมีจริง ทำทานแล้วจะได้ความอิ่มใจ มีความสุข นี่ก็เป็นขั้นแรก คือมนุษย์หวังอะไร หวังจะไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ก็คือสุขนั่นเอง ขั้นแรกของไม่ทุกข์ แต่ถ้าพ้นทุกข์ ก็คือ ทั้งไม่สุขและไม่ทุกข์ เพราะถ้าสุขลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นทุกข์ในที่สุด ผลของทานเบื้องต้นมีความอิ่มอกอิ่มใจเป็นสุข ความสุขคือตัวบุญ จิตใจปีติเบิกบานขึ้นสวรรค์ตรงนั้นเอง ตรงที่ทำนั่นเอง ท่ามกลางทำทานแล้ว อิ่มอกอิ่มใจซาบซึ้งใจระลึกขึ้นได้ก็มีความสุข ที่สุดมีจิตใจใสสว่าง มีเมตตาสงสาร อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือแม้แต่สัตว์ที่ได้รับทุกข์ นี่สูงขึ้นไปอีกลำดับแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ขั้น เทวดาแหละ เป็นขั้นพรหมแล้วนะคะ ศีล อะไรคือตัวศีล หลักของศีลและผลของศีล ตัวศีลคือเจตนาเว้นจากโทษนั้นๆ ตามข้อห้ามในศีล5 ศีล8 เป็นต้น อันนั้นคือท่านยังอนุโลมศีล8เป็นฆราวาสอยู่ เพราะถ้าเผื่อไม่ปลงผม ไม่อยู่ประจำในวัดก็น่าจะเป็นฆราวาสอยู่ คือยังอยู่ในอาวาส อยู่ในคฤ อาวาส คือ อยู่ในบ้านเรือนของคฤหัสถ์อยู่ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่ ปลงผม นุ่งห่ม ตามศีลาจารวัตร และปฏิบัติธรรมต่อเนื่อง แม่ชีถือว่าแม่ชีเป็นนักบวช แม่ชีประกาศตัวตั้งแต่พรรษาที่2ว่าแม่ชีเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะแม่ชีกำลังเดินอยู่ในโสดาปัตติมรรค ค่ะ ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่จิตของแต่ละบุคคล แต่ว่าเมื่อไหร่ที่จิตเราเนี่ยอยู่ในศีลอันดี และอยู่ในการปฏิบัติธรรมอันดี และเดินไปเพื่อจะให้พ้นจากทุกข์ในที่สุด แม่ชีถือว่าแม่ชีเป็นนักบวชค่ะ หลักของศีลคือมีความเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเป็นเครื่องอยู่ ก็คือหิริโอตตัปปะนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถึงแม้เราจะปลงผมและอยู่ในเครื่องแบบนี้ค่ะ เครื่องแบบของ แม่ชีถือว่าบรรพชิตนะคะ แม่ชีถือว่าแม่ชีเป็นนักบวช ค่ะ เพราะความจริงศีลของชีเนี่ยน้อยกว่าศีลของเณรข้อเดียวคือ เรื่องของการจับปัจจัย เณรนี่จับปัจจัยไม่ได้นะคะ แต่ชียังจับได้ แต่มันก็อยู่ที่จิต ที่เรา จับแล้วเพื่อประโยชน์ ของตนเอง ชีวิตตนและชีวิตอื่น ก็คือเราไม่เบียดเบียนชีวิตตนและเบียดเบียนชีวิตอื่น นั่นคือสัมมาสังกัปโปอวิหิงสา ถ้าเราจับปัจจัยแล้วเราก็นำปัจจัยนั้นไปเจือจานเพื่อนมนุษย์หรือชีวิตอื่น หรือแม้แต่เราซื้ออาหารสงเคราะห์สัตว์ เราก็คือ เกื้อกูลต่อชีวิตอื่นแล้วนะคะ เป็นพรหมธรรมแล้ว คือเมตตากรุณา ผลของศีลคือเบื้องต้นความชั่ว ทางกาย วาจา ใจ เป็นผู้สงบสำรวมท่ามกลางเมตตาอกอ้อมอารีสงสารสัตว์ที่สุดใจเย็นหนักแน่นเหมือนศิลา ก็มีหิริโอตตัปปะ นั่นแหละคือผลของศีลคือ ศีลห้าเนี่ยเป็นเทวธรรม ศีลแปด เป็นพรหมธรรมค่ะ เพราะว่าเป็นศีลข้อ3คืออพรหมจริยาเวรมณี คือประพฤติพรหมจรรย์ ค่ะ ภาวนาคืออะไร อะไรคือตัวภาวนา หลักของการภาวนาและผลของการภาวนา ตัวภาวนาคือ การตั้งสติคุมจิตอยู่ทุกอิริยาบถ เหมือนแม่ดูแลรักษาลูกอ่อน อันนี้แหละค่ะคือหลักของเมตตา คือหลักของการแผ่เมตตา คือหลักของการเจริญเมตตา แม่รักลูกฉันใด เมตตาก็เป็นเช่นนั้น และกรุณาด้วย คือเมตตาแล้วก็เกื้อกูลให้เขาพ้นจากความทุกข์ หลักของการภาวนาคือการสละ จาคะ ปล่อยวางความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นเรื่อง ความเศร้าหมองของจิต ทำให้ใจมืดมิด พยายามทำให้ใจเป็นกลาง วางเฉย ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกประการ ไม่มีอดีต อนาคต อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ผลของการภาวนาเบื้องต้นคือสงบกายสงบใจ เบาสบายเป็นสุขท่ามกลาง สติคุมจิตไว้อยู่ เราเป็นนายจิตไม่ใช่จิตเป็นนายเราเหมือนการก่อนที่จิตมีพลังเข้มแข็งว่องไว แล้วนำเราไปสู่ที่โน้นที่นี่ที่นั่น แต่เราจะทำให้จิตที่มีพลังเข้มแข็งว่องไวนั้น เป็นจิตที่ ประกอบ ด้วยอกุศล ละทิ้งอกุศลจิตและประกอบด้วยกุศลจิต เป็นจิตควรแก่การงานที่สุดจิตผ่องใสสงบ มีพลัง มีสติมีปัญญา ปัญญาก็จะมองเห็นโลกเป็นธรรม มองเห็นโทษของความโลภความโกรธความหลงละเสียได้เป็นธรรมขึ้นมา ปัญญาที่สูงกว่าเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา มันเกิดตามขึ้นมา เพราะว่าพระพุทธองค์บอกว่าสมาธิเป็น ที่เกิดของปัญญา เห็นแจ้งชัดด้วยใจตนเองปล่อยวางหมด ทุกสิ่งทุกประการ ลงได้ถึงใจเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่โดยคาดคะเนเอาเอง เห็นแจ้งชัด อันนี้แหละค่ะ คือแม่ชีพยายามทำหนึ่งหน้า A4 หนึ่งหน้ากระดาษ A4 เนี่ย ให้เป็น ศีลสมาธิปัญญาขึ้นมา คือตอนนี้เรายกระดับจากทานศีลภาวนาขึ้นมา เล็กๆแล้วค่ะ กลายเป็น ขั้นบรรพชิตแล้วค่ะ คือ ศีลสมาธิปัญญา เพราะแม่ชีเนี่ย ก็รวมเอาทานกับศีลเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็เจริญสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา คือแม่ชีกำลังเจริญธรรมในขั้นนักบวช แล้ว ทานของแม่ชีขณะนี้ก็มีทั้งอามิสทานคือ ให้วัตถุสิ่งของและ ให้ธรรมทานที่แม่ชีมาคุยกับพวกเราอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ คือให้ธรรมทานแก่จิตของตนเองและให้ธรรมทานแก่จิตของ ชีวิตอื่นด้วยนะคะ เราก็เจริญกันไปเรื่อยๆ วันนี้เราคุยกันเรื่องศีลสมาธิปัญญา คุยกันเรื่องทานศีลภาวนานะคะ เราเจริญไม่ใช่แค่ฆราวาสนะคะ เราเจริญขึ้นถึงขั้นนักบวชขั้นบรรพชิตแล้วค่ะ คือเราเจริญวิปัสสนาไปด้วย เพื่อให้หลุดพ้น จากกิเลส คือโลภะโทสะและโมหะ ซึ่งโมหะเนี่ยเป็นตัวบงการให้มีโลภะโทสะ แล้ว โมหะเนี่ยก็เป็นลูกน้องของตัณหา คือกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา แล้วตัณหาเนี่ยเป็นสิ่งที่อวิชชาผลิตขึ้นมาเพื่อบงการเราให้อยู่ ใต้พญามาราธิราชตลอดไป เราจะค่อยๆไม่ เรา อริยะขัดขืนก็แล้วกันนะคะอริยะขัดขืนก็คือ เราจะไม่ได้ปะทะซึ่งหน้ากับพญามาราธิราชซึ่งมีมหาเสนาคือมีเสนามากมายเป็นตาสับปะรด เดี๋ยวจะมี กลวิธีต่างๆส่งกิเลสส่งกามส่ง ตัณหาต่างๆมายั่วยุคือเราไม่ปะทะโดยตรงแต่เราจะค่อยๆเดินทางอ้อมแบบที่แม่ชีเดินอยู่เนี่ยแหละค่ะหิวก็กิน ง่วงก็นอน เหนื่อยก็พัก แล้วค่อยๆทำจิต ให้ตั้งมั่น มีสติเข้มแข็งไปเรื่อยๆจนรู้ทันกิเลสที่เข้ามา แล้วเมื่อรู้ทันกิเลสก็จะมียางอายเหมือนกันค่ะ คือจะค่อยๆหลบหน้าหลบตาไปเรื่อยๆค่ะทำกันไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ You will never walk alone ขอยืม คำปณิธาน หรือคำขวัญ ของ ลิเวอร์พูล <laughs> มาพูดหน่อยนะคะ You will never walk alone คุณจะไม่ได้เดินไปตามลำพังหรอก คือเราจะเดินไปเป็นเพื่อนกันค่ะแต่ต้องเดินค่ะเดินด้วยตัวเองไม่ใช่ให้ใครอุ้มใครเพราะว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอะแบกตัวเอง5ขันธ์แล้วจะไปแบกอีกสัก5ขันธ์10ขันธ์คงไม่ไหว ค่ะได้แต่แนะทาง หรือแม้แต่จูงมือก็คงไม่ไหวเพราะว่าเดินเองก็จะแย่อยู่แล้ว ค่ะเดินกันไปเรื่อยๆตามเส้นทาง สายนี้แหละค่ะ เอกายมัคโควิสุทธิยาคือ มหาสติปัฏฐาน4หรือมรรคมีองค์8เชือก8เส้นควั่นเข้ากันเป็นเส้นเดียวเหลือเอกายมัคโควิสุทธิยา ไปด้วยกันค่ะ ทางสายเดียวนี้แหละ สติปัฏฐาน4ค่ะหรือมหาสติปัฏฐาน เดี๋ยวก็ถึงค่ะไม่เป็นไรแม่ชีกะไว้อีก10ปีของแม่ชีเองค่ะแต่คนอื่นอาจจะเป็น7วัน7เดือน7ปีอะไรก็แล้วแต่นะคะแม่ชีขออีก10ปี ขอจบอีก10ปีข้างหน้าค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องธรรมะ จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อๆไปเราจะเอา สิ่งที่แม่ชีคุยนะคะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละมาขยายเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ขยายอยู่ในวงนี้แหละค่ะ เพราะศีลสมาธิปัญญาเป็นพาหะ เป็นพาหะคือเป็นตัวพาเราไปค่ะ เกิด ตบะ ตบะคืออะไร คือ ทำเครื่องเผาผลาญกิเลสค่ะ แรงกล้ามหาศาล ที่จะทำให้เราค่อยๆเกิด ความ ตั้งมั่นในสมาธิและเกิด การแข็งแรงของสติ และเกิดปัญญา ที่จะทำให้แจ่มแจ้งแทงตลอด และปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าที่เป็นของหนักเน้อไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเราปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าแล้ว เราก็จะ ไม่มีอะไรที่เราจะแบกจะหามจะยึดจะถือคืออุปทานหมดไป แดนเกิดก็จะไม่เกิด การเกิดก็ไม่มีแดนเกิดก็เกิดไม่ได้ ในที่สุดแล้ว ภพชาติชรามรณะปริเดวโสกะ ไม่มี อวิชชา ไม่มีอะไรจะ เป็นลูกน้องอีกต่อไป จบ เราก็จบ เราจบไปด้วยกัน หรือเราจบ ใครจะจบก่อนก็จบ แม่ชีก็ขอ อนุญาต ดูแลตัวเองภายใน10 ปี ค่ะ วันนี้ สวัสดีกันเพียงแค่นี้ ขอให้เจริญในทางธรรมกันไปเรื่อยๆ ขอให้สิ่งที่แม่ชีมองเห็น สิ่งที่แม่ชีปฏิบัติ เกิดขึ้นแก่ทุกคนและเกิดขึ้นมากกว่าที่แม่ชีบังเกิด สวัสดีค่ะ